โอ้ยจริงๆชาเลตนี่คือเหมือนเป็นเพชรอะค่ะ เพราะว่าพอเราเจอเขาแล้วรู้สึกโห สายตาแบบนี้ movement แบบนี้คือแบบนี่ไปอยู่ไหนมา Four, five and six and seven เสียงเย็นขนาดตึมตึมปู one two three four ลูด go and one two three four ดีมากชาเลต
เรื่องของการเต้นนี่คือช้างเผือก นี่คือช้างเผือก
ช้างเผือก
เออ
ของแท้
แปลว่าอะไรเหรอคะ
ของแท้
แปลว่าอะไรเหรอคะ
Main เธอคือ main dance
คือช้างเผือกเนี่ยมันโดดเด่นออกมาถูกไหมคะอะไรหนูเป็นปลาดุกเผือกนี่เนาะ
เอาแล้วแต่ก้อยเคลียร์ให้
ไม่แบบเอาใช้คำว่าเผือกถูกไหมคะ ถูกไหมคะใช่ไหมคะใช้คำว่า
ไม่มีอะไรคุยคุย
ชอบมากมันเป็นคำถามที่ทำให้เราช็อต
พี่เคยไปให้อาหารปลาปะแล้วเจอตัวขาวอะ
ใช่ คือแกเป็นปลาดุกเผือกได้ แกเป็นปลาดุกเผือก